นางสาวอัจจิมามุสิกพันธ์พัฒนาการอำเภอหัวไทรพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน ลงพื้นที่ให้กำลังใจผู้ประสบภัยน้ำท่วม แปลงโคกหนองนาหมู่ที่สองตำบลท่าซอม อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
วิกฤตน้ำท่วมตรงนี้ค่ะ เสียหายส่วนไหนบ้างคะ
ตอนนี้ที่ว่าเสียหายอยู่ก็จะเป็นในส่วนของต้นไม้ที่ว่าเราเพิ่งปลูกไปช่วงหลังอะค่ะเพราะว่าเนื่องจากสภาพดินที่ว่าอุ้งน้ำเยอะมากแล้วก็ลมค่อนข้างจะแรงแล้วก็ได้พัดให้ พัดพาต้นไม้ที่ว่าเพิ่งปลูกใหม่เนี่ยค่ะถอนรากถอนโคนก็คือเอ็นไปตามแรงลมอะค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าดินมันชุ่มน้ำแล้วก็ที่หลักๆก็จะเป็นปลาที่เลี้ยงไว้อะค่ะ
ก็จะเกิดความเสียหายใช่ไหมคะ
เสียหาย
แล้วก็เนี่ยพชนะคะได้ ลงมาเนื่องจากความห่วงใยของ ท่านจตุพลศรีดำนะคะท่านพัฒนาการจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยค่ะได้พชได้ลงมาเยี่ยมเยียนกลุ่มองค์กรและก็เครือข่ายของพชค่ะนะคะวันนี้ก็ฝากความเป็นห่วงใยนะคะให้กับสมาชิกของกลุ่มนะคะแล้วก็ หลังน้ำลดนะคะเราจะมีแนวทางแก้ไขปัญหา เจ้าของแปลงแก้แก้ปัญหายังไงบ้างคะ
ก็การแก้ปัญหาหลังน้ำลดก็คือต้องดูว่าระดับน้ำปีนี้เยอะที่สุดแล้วเหมือนปลาก็คือต้องอาจจะต้องกั้นตาข่ายไว้ แล้วก็ในส่วนของต้นไม้ใหม่ช่วงหลังถ้าจะปลูกก็คือ ต้องมีการยึดปักเอาไว้ปัก
ปัก
อ๋อปักล้อมเอาไว้ก็คือป้องกันการล้มแต่ส่วนพืชผัก ผักต่างๆก็ส่วนมากก็ต้องอาศัยเนี่ย ยกระดับขึ้นค่ะใช่จะเป็นยกแคร่ขึ้นไปค่ะ
ยกแคร่ แล้วก็เดี๋ยวพชจะมาทำกิจกรรมเอามือค่ะปรับปรุงพื้นที่นะคะให้กลับมาเหมือนเดิมนะคะให้เป็นศูนย์เรียนรู้เหมือนเดิมนะคะก็ฝากความห่วงใยนะคะ
ได้
แปลงทุกหน่วยงานก็ต้องมาแปลงค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทั้งนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหัวไทรได้เยี่ยมสำรวจพื้นที่เสียหายบริเวณโดยรอบ และสอบถามความเสียหายแก่ประชาชนในพื้นที่ พบว่ายังมีน้ำท่วมขังบริเวณรอบบ้าน แต่ยังไม่เข้าในตัวบ้าน ซึ่งการลงพื้นที่ครั้งนี้เป็นการส่งต่อความห่วงใยของนายจตุพลศรีดำพัฒนาการจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ติดตามสถานการณ์และให้ความสำคัญต่อการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่ต่างๆ โดยเฉพาะกลุ่มองค์กรของกรมการพัฒนาชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจในการขับเคลื่อนกิจกรรมต่อไปค่ะ